สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็มาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามกำลังเปิดเอ่อ เปิดแล้วเปิดสอนอยู่ที่ ขออภัยนะคะใครอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากสามารถเรียนได้ตลอดชีพหรือใครสนใจอยากที่จะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่มาดามกำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่สองอยู่นะคะแต่คาดว่าเข้ามาดูตอนนี้คงไม่ทันแล้วเพราะมาดามเปิดสอนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วค่ะก็ไว้รอรอบถัดไปแล้วกันนะคะหรือใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีไพ่ Oracle ลูกเต๋า Oracle มหัศจรรย์โดมิโน เอ่อไพ่เมเจอร์หรือเมเจอร์วูดดวงตาแห่งเทพ อยากจะเรียนแบบส่วนตัวหรืออยากจะเรียนที่สมาคมหรืออยากจะเรียนทางออนไลน์ติดต่อมาดามเข้ามาได้นะคะที่ใน inbox มาสอบถามรายละเอียดกันนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูผู้ที่เกิดวันอังคารกันนะคะว่าในช่วงปักหลังเนี่ยชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะมีไหมและในครั้งนี้มาดามจะให้ตัวเลขนำโชคด้วยนะคะ ขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันแบบเจ็ดชิ้นนะคะ ยกเว้น ราศีกับปีนักษัตริย์มาดามถึงจะดูเป็นแบบจักรราศีอันนี้เราจะดูเจ็ดชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์หก สามหก แปดสาม ห้าหก หนึ่งสอง หนึ่งเก้า และห้าสี่ เรามาดูว่าตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคือเลขอะไร จะจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลขนะคะ อันนี้ให้เป็นวิทยาทานนะ แล้วแต่วาสนาของแต่ละคนนะคะ อย่ามาดราม่าใส่อาจารย์นะคะ หก สาม สี่ หก สี่ หกสามสี่หกสี่ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เรามาดูว่า ผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาถึง ยี่สิบแปด กุมภานะคะ ในช่วงเดือนนี้ คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายสักนิดนึงนะ ขี้น้อยใจ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ รักสบายสักนิดนึง ทีนี้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยบอกได้เลยว่าในช่วงนี้คุณจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะ จะมีผู้ใหญ่เนี่ยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณส่งเสริมคุณให้คุณน่ะมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะกระตือรือร้นให้มากๆหน่อยเอ่อ active ตัวเองให้มากๆหน่อย อย่าไป sensitive กับอะไรง่ายเกินไปนะคะ มีอะไรเข้ามากระทบจิตใจนิดๆหน่อยๆ ปล่อยมันข้ามผ่านเลยไปนะคะ แต่ในการกระทำของคุณหรือว่านิสัยใจคอของคุณอยู่แล้ว นิสัยใจคอของคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงอยู่แล้ว ดังนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ถึงจะถึงชอบคุณ เพราะคุณเป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ รู้จักเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย เป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเนาะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการงานเป็นยังไง การงานในที่นี้บอกแล้วไงว่า มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเงินเดือน มีผู้ใหญ่เมตตารักใคร่สงสาร คอยช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุน แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยหน้าที่การงานของคุณไปได้แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันอังคาร ขยันเข้าไว้ active ตัวเองให้มากๆ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณแน่นอนนะคะ ใครที่ทำงานประจำ ก็มีผู้ใหญ่ส่งเสริม ใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว ลูกค้าก็จะเขาเรียกว่า ลูกค้าชอบในการบริการของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะไม่ไปไหนจากคุณจะอยู่เหนียวแน่นกับกับเราเลยแหละ แต่สำหรับใครที่ทำงานอิสระก็มีงานเข้ามาไม่ขาดมือนะ มีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอิสระก็ดี ไม่ว่าจะทำงานอะไรสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงปักหลังนี้ถือว่าดีเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าดีอย่างนี้แล้วการเงินเป็นไง การเงินก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าใช้จ่ายเก่ง นะ ดังนั้นอะงานยิ่งเงินเข้ามาดีแค่ไหนก็ยิ่งใช้จ่ายเก่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็คือการใช้จ่ายของเราที่บางทีเนี่ยจะไปซื้อของในสิ่งที่เราชื่นชอบ เป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วห้ามใจตัวเองไม่เป็น นะคะ ฉันอยากได้ไม่เป็นไรหรอกรายได้ดีขนาดนี้เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันเหมือนกับเป็นมันเหมือนกับมีมาร พอเรามั่นใจโอ๊ยรายได้ดีฉันคำนวณได้ว่าเดี๋ยวฉันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เออทำไปเลย พอคุณทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นรายจ่ายที่สูงๆขึ้นมาปุ๊บในรายได้ของคุณมันจะหายไปทันทีมันเหมือนโดนแกล้ง เพราะฉะนั้นอย่าพยายามที่จะไปทำอะไรที่ให้มันเป็นหนี้เป็นสินระยะยาวเกิดขึ้นนะ หรือว่าอย่าไปค้ำประกันใครนะ คุณอาจจะติดร่างแหไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรเนี่ย ใช้สติใช้ความคิดให้เยอะๆว่าต้องมีการสมมุติเกิดขึ้นว่า เอ้ย สมมุติว่าเดี๋ยวเกิดมันไม่ได้รายได้แบบนี้ล่ะ แล้วเราจะเอาจากตรงไหน คิดให้รอบคอบ ถ้าใครที่ทำงานที่ยิ่งไม่ใช่งานประจำเนี่ย รายได้คุณไม่แน่นอนอยู่แล้ว อย่าไป อย่าไปคิดว่า โอ๊ย เดือนนี้ฉันรายได้ขนาดนี้ ฉันคิดว่าฉันมีความสามารถต่อไป ฉันต้องทำได้อย่างเงี้ยตลอดไป อย่าไปคิดอย่างนั้น ดูโควิดมาทีสิ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำให้แบบเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันกระทันหันโดยที่ไม่มีใครตั้งเนื้อตั้งตัวได้ทันเลยกับการที่มันมาแบบนี้ แล้วทำให้เศรษฐกิจเนี่ยย่ำแย่ไปทั่ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่าชะล่าใจ อย่าทำอะไรด้วยการที่เรียกว่าลุ่มหลงมัวเมาง่ายเกินไปแล้วสำหรับใครที่ชอบเล่นการพนันบอกได้เลยนะคะว่าอย่าไปเสี่ยงเล่นนะเล่นแล้วคุณจะติดแล้วมันมันจะถอนตัวได้ยากด้วยนะคะ เอ่อสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร <coughs> ผู้ที่เกิดวันอังคารเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสังคมหรือว่าเพื่อนฝูงมองว่าคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งที่หาเงินก็เก่งนะคะหาเงินก็เก่งแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า มีสติปัญญาดีต้องพูดอย่างนี้เลยมีความคิดอ่านที่ดีมีเป็นคน เป็นคนที่เขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้ดีนะคะแล้วบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์จากการที่มีนิสัยน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่ายดังนั้นไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของคุณเขารักใคร่เมตตาคุณอยู่นะ เขาชื่นชมคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือปัญหาของผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับตรงอื่นมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้จ่ายของตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าใช้จ่ายไม่ได้คำนวณดูให้ดีก่อนจุดอ่อนของคุณเนี่ยอยู่ตรงที่คุณมีความเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปเชื่อมั่นในความที่ความคิดความอ่านโดยที่ไม่ฟังคำห้ามห้ามปรามหรือตักเตือนของใครทั้งสิ้น นะคะ มีความคิดว่าไม่ว่ายังไงฉันก็ทำได้ ไม่ว่าไงฉันก็เอาตัวรอดได้ ตรงเนี้ยต้องลดความเชื่อมั่นตัวเองลงบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะคิดบวกซะจนบวกจนไม่รู้จักลบเลย มันก็บางทีอาจจะทำให้คนเราบางทีเนี่ยไม่ฟังคนอื่นเลย คุณก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ ฟังไว้บ้างเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ เป็นสติเตือนใจ แต่จะเชื่อไม่เชื่อแต่อย่างน้อยต้องฟังแล้วเอาเก็บไปคิดบ้างก็จะดีนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ความรักของของคนโสด มีเกณฑ์มีชาวต่างชาติเข้ามานะสำหรับคนโสดนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะนะคะ แล้วก็ดูแลเราได้ดีนะคะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องทำตัวให้น่ารักเข้าไว้นะ ถึงจะมัดใจเขาได้อยู่นะคะ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้ก็มีเกณฑ์ของการจะมีลูกเกิดขึ้นด้วย นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็ระวังเรื่องการที่ว่าอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป อย่านิสัยเด็กจนเกินไปจนทำให้ คนที่เขาอยู่กับเราหรือคู่ครองเราเขารู้สึกว่า ขี้งอนจังเลย เอาแต่ใจตัวเองจังเลย ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยก็ขี้น้อยใจนะคะ มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า อารมณ์คุณนั้นแปรปรวนง่ายจังนะคะ แต่ในที่นี้ถามว่ารักไหมรักกันดีอยู่นะ เพราะบางทีที่อารมณ์ดี คุณก็จะเป็นคนที่น่ารักสดใสร่าเริง จนเขา ไอ้ที่จะเลิกกันนะไม่ได้เลิก แต่บางทีคนที่อยู่ด้วยเขาก็อาจจะอึดอัดใจ เดี๋ยวก็น่ารัก เดี๋ยวก็น่ารำคาญ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากมีลูก มีเกณฑ์จะได้มีลูกนะ มีเกณฑ์จะท้องนะคะ มีโอกาสมีลูกได้ ใครที่อยากว่ารู้ว่าโอ๊ยนานแล้วอะอยากมีลูกจังเลยจะได้มีไหมมีโอกาสได้มีลูกได้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะ นี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ถ้าเป็นในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะคะ แข็งแรงดีแต่ถ้าสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วเนี่ยก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ เกี่ยวกับเรื่องสายตาโดยเฉพาะตาข้างขวา บางทีอาจจะพร่ามัวเป็นต้อเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับจอประสาทตาเกิดขึ้นได้ด้วย สำหรับผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับว่ามดลูกรังไข่เต้านม นะคะ ผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ริดสีดวงทวาร นอกนั้นแล้วไอ้โรคอะไรที่ร้ายๆเลยทีเดียวยังไม่มีนะคะ ก็ถ้าผู้หญิงก็ไปตรวจป้องกันเอาไว้ก่อน มดลูกรังไข่เต้านมอาจจะเป็นซีสต์อาจจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์อะไรเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็ไปตรวจตรงนี้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะ ตอนนี้ระวังความดันต่ำด้วยนะคะ ใครที่ไม่ค่อยได้นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ มีเกณฑ์ของความดันต่ำเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้หน้ามืด บ้านหมุนเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่า โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโชคลาภไหม โชคลาภมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะนะคะ มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะ ในที่นี้มองว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณเป็นคนเล่นน้อยๆไม่เป็นน่ะ ดังนั้นในที่นี้โดมิโนเตือนว่าถ้าจะเล่นเล่นได้แต่อย่าเล่นเยอะ ถ้าสมมุติงวดนี้ถูกงวดหน้าฉันเล่นเบิ้ลเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ให้ให้เราอยู่ในสายกลางเราไม่โลภมากเกินไป เอาได้ถูกมาพอว่าสนุกสนานได้นะคะ ในที่นี้ไม่ได้ขึ้นมาว่าเราจะมีโชคลาภเยอะ มันก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้จะได้ทางเรื่อง เรื่องหน้าที่การงานซะมากกว่านะคะ หน้าที่การงานอาจจะมีการส่งเสริม ได้รับโชคลาภจากเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าค่ะ ทีนี้มาดามมองว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร คุณควรสวดมนต์นั่งสมาธิ ยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้าตามด้วยบารมีสามสิบทัศแล้วที่ขาดไม่ได้คือบทชนะมารนะคะ บทชนะมารสวดสักวันละสามสามจบ สวดทุกวันทุกวันไปอุปสรรคต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นกับในชีวิตเรา มันจะก็จะข้ามผ่านไป ใครที่ดีอยู่แล้วก็จะส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น ใครที่มีอะไรติดขัดก็จะทำให้ติดขัดลดลงนะคะ เจ้ากรรมนายเวรหรือมารต่างๆที่จะเข้ามาก็เข้ามาได้ไม่ถึงในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารควรที่จะสวดมนต์มาดามสวดแล้วดีจริงๆนะคะ คุณไม่ต้องโอนเงินไปให้ใครว่ามาโอนเงินมาเท่านี้นะจะช่วยตัดกรรมคุณได้ตอนนี้คุณมีเคราะห์กรรมนะจะช่วยลดกรรมคุณได้ จะช่วยทำนู่นทำนี้อย่านั่นแหละคุณกำลังมีเคราะห์เลยเพราะว่าเคราะห์ที่คุณต้องโอนเงินไปให้เขาไม่รู้เขาทำให้คุณจริงหรือเปล่าแล้วไม่รู้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เนี่ยคุณทำด้วยตัวคุณเองได้กับตัวคุณเองมาดามทำมาแล้ว ดีแบบติดจรวดเลยทีเดียวนะคะสวดมนต์เสร็จแล้วควรนั่งสมาธิสิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงได้เอ๊ะถึงครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะคะสิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีมาดามทำทุกวันทุกวันตอนนั้นที่มาดามเรียนครูสมาธิ นั่งเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง หกเดือนเป็นพี่เลี้ยงอีกหกเดือนรวมแล้วหนึ่งปีที่ทำแบบนี้ ชีวิตมาดามดีแบบผุติดจรวดเลยทีเดียว จบและเอ่อนั่งเสร็จแล้วควร อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของเราแล้วก็ กล่าว อโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราทั้งหลายแล้วยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานสิ่งนี้จะทำให้คุณไม่มีหนี้เวรหนี้กรรมติดไปในชาติหน้าแล้วก็จะทำให้คุณทำอะไรไม่ติดขัดเจ้ากรรมนายเวรก็จะอโหสิกรรมให้คุณด้วยลองทำดูนะคะชีวิตจะได้ดีแบบติดจรวดอย่าไปตั้งเป้าหมายว่าสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วจะต้องดีขึ้นทำไปเรื่อยๆผ่านไปสักสามเดือนถึงหกเดือนลองเหลียวหลังกลับไปดูแล้วจะรู้ว่าโหมันดีอย่างไม่น่าเชื่อ มาดามทำแล้วดีจริงๆค่ะจบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ